So this is what you meant when you said that you were spent. And now it's time to build from the bottom of the pit right to the top. Don't look back. Packing my bags and giving the academy a rain check. I don't ever wanna leave this town. 'Cause after all,
สวัสดีครับ
the city never sleeps at night.
กับผมนายสุ วิทย์มีพงศ์
It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger, but then I'll admit I'm just the same as I
กับผมนายสุวิทย์ รุ่งธรรมครับ
ดิฉันนางสาวกนกจิตนิ่มงามค่ะ
was. Oh, don't you understand?
และดิฉันนางสาวลินดา ค่ะ
I'm never changing who I am.
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5.3 ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการทดลองเรื่องการสะท้อนของคลื่นน้ำค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสมบัติการสะท้อนของคลื่นน้ำค่ะ
การสะท้อนนะครับ คือการที่คลื่นเคลื่อนที่ไปตกกระทบกับตัวกลาง และสะท้อนกลับมาในทิศทางเดิมครับ
สำหรับอุปกรณ์การทดลองนะครับ 1. วัตถุโปร่งแสง 2. กระดาษที่เราตีเส้นทำมุม 30 45 และ 60 องศา 3. ไม้บรรทัด และ 4. น้ำครับ เรามาดูการทดลองของเราเลยนะครับ
สำหรับการทดลองของพวกเรานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนำน้ำเทใส่วัตถุโปร่งแสงค่ะ นำกระดาษที่ตีเส้นมุม 30 องศาไว้นะคะ แล้วนำมารองที่วัตถุโปร่งแสงค่ะ ใช้ไม้บรรทัดตีน้ำ โดยไม้บรรทัดจะต้องขนานกับมุมที่เราตีไว้ด้วยนะคะ สังเกตการสะท้อนของน้ำนะคะ น้ำจะสะท้อนขนานกับเส้นที่เราตีไว้ค่ะ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทง
เรามาลองเปลี่ยนมุม
จน
45 องศากันดูบ้างนะคะ
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
ใช้ไม้บรรทัดตีน้ำ โดยไม้บรรทัดจะต้องขนานกับมุมที่เราได้ตีไว้ค่ะ
แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
จากการสังเกตก็จะพบว่า
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มี
น้ำจะสะท้อนขนานกับมุมที่เราได้ตีไว้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความ
เรามาลองเปลี่ยนมุมเป็น
ผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
60 องศากันดูบ้างนะครับ
ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชี
ใช้ไม้บรรทัดตีน้ำนะครับ โดยไม้บรรทัดจะต้องขนานกับมุมที่เราตีไว้ครับ
ของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
สังเกตนะครับว่า น้ำ จะสะท้อนเท่ากับมุมที่เราตีไว้ครับ
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเมื่อคลื่นเกิดการสะท้อน มุมตกกระทบเท่ากับการสะท้อนเสมอ
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว
เราจึงเรียกหลักการนี้ว่า กฎการสะท้อนครับ
แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกรันหัวใจ
และตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ
ภาวนา
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ
ความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจ
สุดท้ายนี้พวกเราคงต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและ
ขอบคุณและ
ยัง
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ไม่ยอมแพ้
บ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย